Merry Christmas อีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ ผมฐานะเจ้าบ้านนะครับผมชื่อเกรียงไกรสุพิพัฒน์โมลีเรียกง่ายๆคืออ.โปรนะครับ ผมเป็นเพื่อนร่วมกับเพื่อนของท่านที่ชวนมาที่อยู่ที่นี่ที่เป็นเจ้าของบ้านด้วยกันนะครับผมขอเวลาพี่น้องสักนิดหนึ่งที่จะสรุปเรื่องคริสต์มาสให้พี่น้องที่มาครั้งแรกหรือว่าสมาชิกของเราได้สำนึกถึงพระคุณความรักของพระเจ้าสักนิดหน่อยนะครับ คือ คริสต์มาสเนี่ย เอาจริงเนี่ยคือคือสัญลักษณ์คริสต์มาสมันไม่ใช่ ที่เราเห็นเห็นนี่เท่าสักเท่าไหร่นะฮะ ความเป็นจริงและคริสต์มาสเนี่ยความหมายมันลึกๆอย่างแท้จริงคือ สันติสุข Peace คือถ้าเราแบ่งแยกเขาเรียกว่า ความสุขเนี่ยมันมีอยู่สามระดับนะครับระดับแรกก็คือสนุกเมื่อกี้เราเล่นเกมใช่ไหมครับเราได้แจกของขวัญนั่นเนี่ยเขาเรียกว่ามันมันสนุก พอผ่านการเล่นเกมเสร็จอ่ะก็เงียบแล้วเราก็ไม่ค่อยสนุกละ ทำนองนี้ก็เป็นระยะสั้นๆส่วนระยะยาวมาอีกสักหน่อยหนึ่งเขาเรียกว่าความสุขครับ ความสุขก็คือการที่เราได้ ชอบอะไรบางอย่างได้เห็นได้กิน ได้ดื่มหรือเราได้ไปเที่ยวนะฮะ ความสุขแบบนี้ก็เป็นความสุขที่เขาเรียกว่ามันฝังจำอยู่ช่วงช่วงหนึ่ง พอถ้าเรากินอิ่มแล้วกลับมาบ้านสักพักหนึ่งก็ อยากจะไปกินอีกเพราะมันมันเป็นความสุขในการกินตอนนั้น หรือว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศเรามีความสุขในการไปดูหิมะดูอะไรมันมีความสุขประทับใจอยู่ช่วงหนึ่งกลับมา ความสุขนั้นก็ลืมไปแล้วแล้วเราอยากไปอีกอ่ะความหมายเป็นความสุขมันเป็นแบบนั้นนะครับแต่ที่ลึกที่สุด ที่มากกว่าความสนุกและความสุขคือ สันติสุขครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเป็น King of Peace ราชาแห่งสันติสุข แก่ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เราอาจจะมีความสนุก และเราอาจจะมีความสุขในบางครั้ง แต่ใจลึกๆมันก็โหยหา สิ่งที่เป็น ความสุขที่ลึกมากกว่านั้น คริสต์มาสนี้ จะเป็นคำตอบ ตรงนี้ให้กับเรา พระคัมภีร์บอกว่า คริสต์มาสเป็น เวลาที่พระเจ้าสำแดงความรักให้กับมนุษย์ พระองค์สำแดงความรักให้กับเรา กับผมผมก็เพิ่งรู้เมื่อสามสิบกว่าปีสี่สิบปี และวันนี้ พระองค์สำแดงความรักให้กับเรา ผ่านทางที่พระองค์ได้ส่ง พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ก็คือพระเจ้าลงมาบนโลกอ่ะพูดง่ายๆ ผ่านการมาเป็นมนุษย์ ทำไมต้องมาเป็นมนุษย์ครับ ก็เพราะเพื่อจะสื่อสารแบบเราๆนี่แหละ ที่หาเช้ารับประทานค่ำ ที่ดำเนินชีวิตแต่ละวันๆแบบนี้แหละว่า ไอ้สันติสุขจริงๆมันคืออะไร ทำไมทำไมพระเยซูถึงสามารถพระเจ้าถึงสามารถทำให้เรามีสันติสุขแบบนั้นได้เพราะอะไรครับ ปัญหามันคือมันมี อะไรบางอย่างขวางเราอยู่ สิ่งที่ขวางสันติสุขของเรามันคือพระคัมภีร์บอกว่าคือความบาป เราไม่สามารถบอกว่าเราไม่ได้บาปเลยบางทีเราก็ทำบาปโดยที่เราไม่รู้ตัว บาปอยู่แล้ว พระเจ้าทรงโปรดสำแดงความรักของพระองค์โดยการที่ ให้ พระเยซูคริสต์มาบังเกิด เป็นมนุษย์ผ่านฟังดีนะครับนี่พระคัมภีร์ได้กล่าวในสิ่งนี้และเป็นประวัติศาสตร์และผมก็ไปเห็นสถานที่นั้นขึ้นมาแล้วด้วย ก็คือมาบังเกิดในครรภ์ของหญิงพรหมจารี ทำไมถึงต้องมาเกิดในครรภ์ของหญิงพรหมจารีเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าเวลาที่ มนุษย์เกิดใช่ไหมครับต้องปฏิสนธิโดยผู้ชาย ในครรภ์ การที่ตัด เรื่องของมนุษย์ออกไปแต่พระเจ้าเข้ามาในครรภ์ของหญิงพรหมจารีเนี่ยนี่คือการอัศจรรย์ของพระเจ้า ที่มาใช้ ดี เอ็น เอ ของนางมารี เพื่อคลอดออกมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นการที่ตัดตอนระหว่างมนุษย์ที่เป็นคนบาปที่จะปฏิสนธิกับหญิงพรหมจารีออกไปกลับกลายเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์มาปจุติสนธิกับหญิงพรหมจารีที่บริสุทธิ์ในครรภ์ พระเยซูจึงเป็นผู้ที่เติบโตขึ้นมานั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ของพระเจ้านี่แหละ จะเป็นตัวที่พระคัมภีร์บอกว่าจะมาไถ่ให้กับมนุษยชาติเอาความบดบังสันติสุขของพระเจ้าที่มีให้กับมนุษย์ตั้งแต่วันแรก ที่สร้างเขา ก่อนที่จะมาบังเกิดตรงนี้บนโลกนี้นั้น ให้กลับคืนดีกับเรา เราอาจจะบอกว่า อะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรคงบ่มความบาปอาจารย์นี่มันยุคไหนแล้วครับผมเข้าใจครับ มันยุคดิจิทัลท่านอาจจะบอกนะเอ้ยความบกความบาปไม่มีแล้วไม่ไม่มีประทานโทษถ้าอะไรไม่มีผิดไม่มีบาปเนี่ยทำไมคนต้องไปเดินขบวนที่ลงไปเดินขบวนที่ตามแถวเพื่อความยุติธรรมแสดงว่ามันมีอะไรบางอย่าง พระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์ทุกคนทำบาป ทำให้เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้ามันก็เลยทำให้เขาเรียกว่าสันติสุขที่ควรจะได้รับไม่ได้รับ มันหายไป เราแสวงหาความสุขแต่ไม่สามารถสุดๆเพราะว่ามันต้องเติมเต็มอยู่เรื่อยๆเพราะว่าสันติสุขที่เชื่อม กับความสันติสุขที่เชื่อมกับพระเจ้ามันคือตรง วิญญาณ มนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วนี่คือวิญญาณนะฮะผมมาอาศัยร่างกายพ่อแม่ ดี เอ็น เอ เฉยๆ มีความคิดจิตใจคิดได้ว่าคุณพูดอะไรคุณทำอะไรมันคิดได้มีความคิดจิตใจรักได้พูดได้อะไรได้แต่ตรงวิญญาณคือผมจะต้องไปที่ใดที่หนึ่งหลังจากออกร่างกายนี้ สันติสุขที่แท้จริงก็คือการที่ได้กลับมารับรู้ สิ่งที่เป็น ตัวตนของเราอย่างแท้จริงในความหมายของพระเจ้าที่ส่งพระเยซูคริสต์มาบอกเรา พระองค์ทรงโปรดปรารถนาอยากให้เราได้เข้าใจความหมายที่บอกว่าสันติสุขที่เราให้ไม่เหมือนกับโลกนี้ให้ ทำไมต้องวิตกกังวลล่ะลูก ทำไมต้องร้องไห้ ทำไมต้องเจ็บปวด ทั้งที่พระองค์ปรารถนาสร้างมนุษย์มาดี ก็เพราะความบาปของเราทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวนี่แหละครับ ข่าวดีคริสต์มาส พระองค์ว่าขณะที่เราไม่รู้ตัวอย่างนี้แหละ ขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นะ เราจะคนคนรักเราทั้งที่เรายังไม่ดีเนี่ยสุดยอด พระเจ้ารู้ว่าพระองค์รู้ว่าท่านและข้าพเจ้า ไม่ดี และพระองค์ปรารถนาให้กลับมาดีกับพระองค์เหมือนเดิม และรับสันติสุขนั้นกลับคืนไป เพื่อจะดำเนินชีวิตในโลกนี้ คือระดับระดับสันติสุขมันเป็นแบบนี้นะคือ สันติสุขได้ท่ามกลางดูเหมือน มีสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเขาเรียกว่าสันติสุข ความความสุขนี่มันคือในสิ่งแวดล้อมที่ดีถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าเราได้รู้จักเจ้าของ King of Peace พระเยซูคริสต์เนี่ย เราจะได้รับสิ่งนี้เข้ามาในวิญญาณของเรา และจะทำให้ความคิดจิตใจของเรารับทราบซึมซับ พอความคิดจิตใจเรารับทราบซึมซับผ่านวิญญาณของเราที่ได้รับรู้จากทางพระเยซูคริสต์เนี่ยมันจะทำให้เนื้อหนังของเรามีพลัง เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราหาเช้ารับประทานค่ำเช็ดน้ำปาดน้ำตาอาบเหงื่อกลางน้ำเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ เราเคยเห็น เห็นคน ยากลำบากร้องเพลงผิวปากไหมครับ อารมณ์จะคล้ายๆแบบนั้นนะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกองเงินกองทองนะฮะ สันติสุขมันสามารถรับได้ทุกระดับ ถ้าวันนี้ท่านได้เข้าใจความหมาย อย่างที่ พระเจ้าอยากจะให้เราได้รับรู้ การที่พระเจ้าส่งพระเยซูคริสต์ลงมาก็เพื่อมารับเอาบาปของเราทั้งหมดไปทำที่กางเขน นะเพราะทุกคนที่ทำบาปพระคัมภีร์บอกว่าตัดขาดจากพระเจ้า และในที่สุดจะถูกการพิพากษา นิรันดร์ เลวร้ายมากในพระคัมภีร์บอกว่าถึงนรกบึงไฟด้วยเอาจริงเราทุกคนควรอยู่จุดนั้น แต่พระองค์ทรงรักเรา สำแดงพระองค์เองผ่านทางคริสต์มาสโดยลงมาบนโลกนี้ในนามพระเยซูเพื่อให้ ออบกอดเราให้เรากลับมาคู่ควรกับพระเจ้าได้ใหม่อีกครั้ง ผมอยากให้พี่น้องดูพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดได้กล่าวอย่างนี้ว่า พระเจ้าทรงกระทำ พระเจ้าเพราะว่า พระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์พระองค์ในที่นี้คือพระเยซูคริสต์นะ ผู้ทรงไม่มีบาปเมื่อกี้ผมอธิบายแล้วใช่ไหมทำไมพระองค์ไม่มีบาปเพราะจุติ มาโดยพระวิญญาณของพระเจ้าที่ให้มานะ เพราะเห็นแก่เราเห็นแก่ผมกับท่านนะ เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ เรามันเป็นแบบนี้ครับ พระองค์ได้เอาความบาปของเราทั้งหมดถ้าเราไว้วางใจพระเจ้านะพระองค์หอบไปที่จริงเราต้องตายพระองค์ตายแทนแล้วที่กางเขน ความหมายเป็นแบบนั้น ตายให้กับเรากับความบาปของเรา ไอ้สิ่งที่ผลของความบาปมีเยอะแยะ เราไปกินเหล้าเมายาก็เกิดเป็นโรคเป็นอะไรภัยไข้เจ็บเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะไปทำอะไรมันคือมันผลผลของความบาปที่เกิดขึ้นที่เกิดโลกในปัจจุบันนี้โลกร้อนก็มาจากผลของความบาปทั้งนั้นแหละฮะ พระเจ้าทรงโปรดเอาเราออกจากสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เรากลายเป็นเขาได้ไหม เมื่อเมื่อพระองค์ไปทำแทนเนี่ยพระองค์ไม่ได้เอาว่างเปล่านะพระองค์กลับเอาตัวพระองค์เองเนี่ยเห็นไหม เอาตัวของพระองค์เองคือพระเยซูที่ที่บริสุทธิ์ชอบธรรมเนี่ยย้ายมาอยู่ในชีวิตของเราเมื่อเรา ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเนี่ย เราเลยกลายเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้บอก ความชอบธรรมมันเป็นคำภาษาของทางศาล คือคดีความเคาะปั้งคนนี้ไม่มีบาป เฮ้ยเราทำบาปมาแต่พอเราเรามีคน คนรับบาปเราไปแทนเรากลายเป็นคนไม่มีบาปเฉยเลยเนี่ยความหมายเป็นแบบนั้น นี่คือความชอบธรรมของพระเจ้าที่เราจึงเขาเรียกว่าพอเราเราเอาเอาไอ้ไอ้ที่เรียกว่าขัดความสุขของเราสันติสุขเราออกไปใช่ไหมมันก็เลยเป็นช่องทำให้เราสามารถมีสันติสุขในพระเจ้าได้ ไอ้สันติสุขแบบนี้มันเขาเรียกว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าสะเทินน้ำสะเทินบกอะ เป็นสันติสุขเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นใคร เป็นคนที่พระเจ้ารักอะ เพลงสิ่งของแบบนั้นมีคนหนึ่งรักฉันเนี่ยแต่ก่อนฉันคือสิ่งของไม่มีค่าแต่พอเรามารู้จักท่านมีค่าเท่ากับพระเจ้าที่ตายแทนเราอะ นั่นคือความสุดยอดของพระเจ้าเมื่อเมื่อมันไม่มีมีหนี้หนี้บาปจ่ายเราก็ไม่หงุดหงิด เรามันเขาไม่ต้องไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เพราะบาปของเราถูกจ่ายไปแล้ว เหมือนถ้าเราเป็นหนี้ทางการเงินมีคนจ่ายให้กับเราเรายังจะไปจ่ายหนี้อีกทำไมเขาบอกว่าคุณจ่ายเต็มแล้วอ่ะ คุณก็ไปสิอ๋อโอ้ยก็ดีสิก็ได้ใช้เงินของเราพอเข้าใจแบบนี้ไหมครับ นี่คือความหมายของคริสต์มาสที่ที่ที่มีเต็มไปด้วยสันติสุข อดีตเราไม่รู้ไง เราเหมือนคน มีหนี้แห่งความบาปที่มองไม่เห็นเพราะตัวเราเป็นแบบนี้เราก็เห็นไม่ไม่บอกใคร เหมือนเราสะพายเป้อยู่ เป้ใหญ่หนัก คือเวลาเราสะพายเป้หนักเดินภูเขาบางทีมันจะแทบเขาเรียกว่าหงายหลังถูกไหมครับ บางทีมันทรุดตัวเลยนะ จะก้าวไปลำบากเนี่ยนี่นี่คือคนที่อยู่ในความยากลำบาก ที่ไม่ได้เข้าใจความหมายคริสต์มาส วันนี้พระเจ้าต้องการเสริมกำลัง ขาเรา ให้มีพลัง ในการก้าวเดิน อย่างมีชัยชนะคริสตจักรของเรามีคำอยู่ด้านหน้าเป็นคำของพระเยซู ที่บอกว่าบรรดา บรรดาไม่ว่าท่านครับพระเจ้า ผู้ที่แบกภาระหนัก ผมเชื่อว่าไม่ว่าท่านทำงานอะไรมันหนักทั้งสิ้นนะฮะการที่จะได้เงินมาแต่ละบาท <laughs> หนักทั้งสิ้นเนี่ยไม่มีงานอะไรง่ายๆหรอก มันหนัก พระองค์บอกว่าท่านหนักอะ เหน็ดเหนื่อยเหรอ มาหาเรา พระองค์บอกว่าอะไร เราจะทำให้ท่านทั้งหลาย หายเหนื่อย หายเหนื่อย พี่น้องลองถอนหายใจทีนึง หนึ่งสองสาม รู้สึกผ่อนคลายไหมฮะ ท่านจะหายเหนื่อย เอเมนไหม แล้วไม่ใช่หายเหนื่อยเฉยๆนะเป็นสุขเนี่ยสันติสุข เอเมนไหมครับ วันนี้ท่านแบกอะไรอยู่ พระเจ้า <laughs> กินเยอะเลยแบกน้ำหนัก ไม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ถ้าพึ่งพาพระเจ้าคอเลสเตอรอลลดแน่นอน <laughs> คือคือ ไอ้ไอ้ไอ้เป้ตัวเนี้ยมันถูกแบกออกไปอะ เอเมน ผมยกตัวอย่างช่วง หนึ่งเพื่อนของเราคนหนึ่ง เป็นหนี้ฮะคือหนี้นอกหนี้หนี้หนี้น้อยหนี้มากนี่มันคือหนี้ทั้งนั้นสิ้นนะฮะและหนี้มันทำให้เราหงุดหงิดทั้งสิ้นแหละ เพื่อนเราชื่อไก่ที่อยู่กลุ่มฝั่งนี้นะฮะ ก็คือทำธุรกิจไอ้เช่าเสื้อแบบเนี้ย เขาเรียกชุดแฟนซีแล้วก็ ให้คนมาเช่าไปไปปาร์ตี้อะไรทำนอง พอโควิดสามปีไม่มีงานปาร์ตี้ แย่เลย ไปกู้หนี้นอกระบบ ไปทำคิดว่าน่าจะช่วยธุรกิจนี้ก็คือไปค้าขายอาหาร ค้าขายอาหารทุกคนตอนโควิดมีอยู่สองอย่างออนไลน์ขายอาหาร มันเลยเป็นตลาดแข่งกันกลุ่มเดียวกันหมด ปรากฏว่าเป็นหนี้เป็นล้าน ก็ไม่รู้ทำไงคือ ยังรักษาสันติสุข พอรักษาสันติสุขก็ยังมาโบสถ์นะฮะไม่ได้หาวิธีไหนเลยมาโบสถ์มารับกำลังที่มาจากพระเจ้าและต่อทั้งอาทิตย์ก็ดำเนินกับพระเจ้าต่อไป เอาไปเอามานะครับโควิดซา เกิดอะไรขึ้นครับคนอยากปาร์ตี้ อยู่อยู่มียูทูบเบอร์ชื่อดังมามามา มามาทำร้านเขาอะมา <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรสด โอ้กลับดังเลยอ่ะ <laughs> ร้านเขา คนเข้ามามาจองชุดเทน้ำเทท่าเลย และสามารถไม่กี่เดือน ปลดหนี้ได้ และตอนนี้นะพระเจ้าทรงโปรดให้ไอเดียได้มีธุรกิจเพิ่มอย่างที่สองคือธุรกิจส่งออกนอกอีก อ่ะไก่อยู่ไหนลุกขึ้นยืนให้ดูหน่อยไก่เนี่ย ยังเด็กๆอยู่เลย thank you คือคือคือเราต้องรักคือถ้าถ้ารู้จักพระเจ้าเนี่ยมันจะมีกำลังพิเศษที่ผมบอกว่า ท่ามกลางสถานการณ์สันติสุขมันไม่เหมือนความสุขความสุขเราไม่ได้กินไม่ได้ดื่มไม่เที่ยวไม่เราไม่มีความสุขแต่สันติสุขมันอยู่ได้แม้มีความทุกข์นะความหมายแบบนั้น มันมีหลายเรื่องที่พระเยซูมาเพื่อให้เรามีสันติสุขมันเหมือนกับถ้าโรคโรคคนเป็นโรคเป็นภัยใช่ไหมครับ ผมยกตัวอย่างพี่น้องของเราพี่ทิพย์เป็น เป็นมะเร็งปอดเหมือนกับคุณหมอที่อยู่ภาคเหนือที่เสียชีวิตอ่ะ เธอ ก็ไปหาหมอที่จุฬาจุฬาบอกว่า ขั้นสี่แล้วพี่ เธอก็มาทำพินัยกรรมใช่ไหม พี่อยู่ไหนล่ะ อ่าพี่พี่ยืนหน่อยพี่ทิพย์ ทำทำพินัยกรรมเรียบร้อยนะ ก็ยังมาโบสถ์พึ่งพาพระเจ้าพี่สาวพามาโบสถ์เนี่ยนะ แล้ว เรามาอธิษฐานพวกเราก็อธิษฐานก็เนี่ยอยู่ในโบสถ์เนี่ยนะพี่จริงพี่จริงลุกขึ้นยืนให้ดูหน่อยเนี่ยพี่พามาเนี่ย แล้วปรากฏว่า อยู่ๆหมอว่าเอ้ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคุณประเภทแบบนี้มะเร็งปอดขั้นที่สี่แล้วหายมันน้อยเป็นคุณคุณเป็นเคสหนึ่งในในล้านล้านแค่นั้นหายเลย อีกอีกคนหนึ่งผมอยากจะเล่าให้ฟังอีกหนึ่งก็คือเมื่อยี่สิบปีที่แล้วถ้าใครเป็นโรคนี้ต้องตายอย่างแน่นอนนะครับผมไม่บอกว่าโรคอะไรแต่ว่าผมไปเยี่ยมเธอ พี่วันพี่วันลุกขึ้นยืนหน่อย พร้อมหมดเลย นั่งก็แทบไม่ได้ก้นไม่มีไม่มีไม่มีเนื้อ ผมไปวางมือเธอเธอต้องนั่งเพราะอะไร อาชีพเธอคือเย็บเสื้อผ้าไม่งั้นไม่มีเงินกินข้าวต้องนั่งอาจารย์ในฐานเผื่อเนื้อไม่มี แห้งเหี่ยวหมดแล้วเราอาจารย์เผื่อ เราคิดว่าไม่น่าจะเหลือแล้วแต่ว่าเธอก็ยังดูแต่อ้วนท้วนส่วนผีอ้วนท้วนเลย ยังอยู่ได้อ่ะ นี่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 คือพระเจ้าให้เราสามารถเผชิญนะ นี่คือสันติสุขของพระเจ้านะเอาจริงการที่มาตายมาไม้กางเขนของพระเยซูคือไถ่ให้เราออกจากไอ้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะ หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือ เรื่องของ วิญญาณชั่วนะอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปเยี่ยมพี่น้องต่างจังหวัดแถบใกล้กัมพูชา มีพี่น้องคนหนึ่งชื่อพี่ติ่ง อ่ะผมเอารูปให้ดู คนซ้ายมือไม่ใช่ผมผมความ คือทุกปีนี่เขาจะมีการหมู่บ้านต้องไปไล่ลำแก้บนเขาเรียกผีฟ้า เธอเนี่ยไปหาหมอทุกอาทิตย์ที่อนามัยหมอก็ไม่รู้จะจ่ายยาอะไรเพราะไม่รู้มันเป็นโรคอะไร คือหมู่บ้านนี้เขาเรียกว่า ต้องตายเฉยๆโดยไม่มีโรค เธอก็วันนั้นขับรถมาเพื่อจะไปโรงพยาบาลในในอำเภอ แล้วไม่ไหวเหมือนกับ ผีฟ้าทำอะไรเธอเนี่ยเธอไม่ไหวเธอก็จอดรถหน้าบ้านคนหนึ่งซึ่งเป็นบ้านสมาชิกเรา สมาชิกเราว่าเกิดเป็นอะไรครับเออไม่รู้เขาเขาก็พูดอ่ะเขาเลยอย่างนี้ต้องไปโบสถ์วันอาทิตย์นะครับ เพื่อไปหาพระเจ้าให้พระเจ้ารักษาเธอก็มาโบสถ์วันอาทิตย์ เธอไม่หน้าตาดีแบบนี้นะ ตอนที่เธอเป็นเนี่ยหน้าหน้าฝ้าดำหมดเธอบอกผมอาจารย์ ก่อนที่จะไปดูกระจกเนี่ยต้องตัดสินใจสองชั่วโมง เพราะรับหน้าตัวเองไม่ได้ แต่พอมารู้จักพระเจ้าตื่นขึ้นมาสวยเลย อันนี้อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่ง ชื่อชื่อพี่ตาหลาน พี่ตาหลานตอนผมไปเยี่ยมใหม่ๆเนี่ยคือภรรยา ลากมาโบสถ์ตอนนั้นผมไปเยี่ยม แล้วก็บอกว่าอาจารย์อาจารย์เผื่อแน่ เอ่อติดเหล้า ติดเหล้าติดสุรา ติดแหงบอกว่าอย่างนั้น แล้วก็ ผมก็อธิษฐานเผื่อนะผมว่าต้องตัดสินใจเองนะไอ้สุราเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับผมเท่าไหร่ผมอธิษฐานเผื่อ กลับไปอีกที เจอผมยินดีมากมากอดผมบอกว่าอาจารย์ คือต่อแต่ก่อนที่ผมเจอเขาเนี่ยเขาต้อง ขับซาเล้งแล้วพับถุงขายพอได้ถุงขายได้สิบยี่สิบบาทก็ไปซื้อเหล้าอย่างนี้กินอย่างนี้เป็นประจำเขาบอกอาจารย์ตอนนี้ผม มี มีโชห่วยเขาเรียกเซเว่นเขาเรียกเซเว่นโชห่วยอยู่ในหมู่บ้าน ตอนนี้ผมเลิกเหล้าแล้วเขาเขานี่เห็นไหมร้านผมผมไปเยี่ยมกันถึงถึงร้านโอ้โหใช้ได้ไงเพราะหมู่บ้านยังไม่เคยมีร้านโชห่วยแบบนี้เขาเขาเป็นเจ้าแรกนี่พระเจ้าให้ไอเดียเขาไปซื้อไปซื้อของโลตัสนั่นแล้วมาขายเขาบอก <laughs> ขายดิบขายดีเซ็นด้วย เซ็นได้กำไรด้วยแล้วก็ลากมือผมไปหลังบ้านอาจารย์อาจารย์มาดูมาดูมาดูผมไม่ไม่ขึ้นซาเล้งเลยนะผมขี่วีโก้ ผมโอ้โหนี่ นี่มันมันความสุขหรือสันติสุขอะไรเนี่ยทำไมทำไมคนถึงถึงได้รับพระพร ยิ่งใหญ่แบบนี้ นี่คือนี่คือพระพรคริสต์มาสครับ ที่เป็นประสบการณ์ตัวเป็นๆนะฮะ ถ้าเรื่องผมเนี่ยมันจะยาวมากไม่ขอในสงวนเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าให้ฟังนะ พระคัมภีร์เมื่อกี้ได้กล่าวไม่เป็นเพียงบอกว่าไถ่เราและเอาความชอบธรรมมาให้กับเราความหมายความชอบธรรมคือกลับคืนดี เราได้กลับคืนดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้านี่คือวิเศษนะ คือไม่เพียงทำให้เรามีสันติสุขแต่เราได้ได้มีปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา การที่พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์มานี่ก็เพื่อเพื่อส่งมาบอกเราบอกว่าพระเจ้าไม่โกรธเราแล้วนะ พระเจ้าไม่โกรธเราแล้วนะ พระเจ้าอภัยให้กับเรา สิ่งที่เราทำลงไปในทุกๆเรื่อง พระเจ้า ทรงอภัยให้แล้ว วันนี้ข่าวดีคริสต์มาส คือพระเจ้าอภัยทุกเรื่องที่ไม่ดี ต่างๆ ทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผย และพร้อมที่จะให้มีสันติสุขที่มีชัยชนะ เหนือทุกสถานการณ์ได้ด้วย ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจความหมาย เอาความเป็นจริงอ่ะท่านคือลูกของพระเจ้าอยู่แล้ว คืออย่างนี้ครับพี่น้องที่รักยิ่งในพระคัมภีร์เปิดเผยและพระเจ้าก็เปิดเผยแบบนี้ว่า วิญญาณทุกวิญญาณเราคือวิญญาณนะตัวจริงของเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปอยู่ที่ไหนที่หนึ่งนะความหมายเป็นนะ วิญญาณความหมายว่าจากร่างกายนี้นะ พระเจ้าสร้างวิญญาณของเราแต่มาให้เราเกิดแต่ละช่วงแต่ละช่วง ผ่านพ่อแม่ของเราจุติสันติ เด็กที่คลอดออกมามีวิญญาณตั้งแต่อายุหนึ่งหนึ่งวันที่จุตินั่นแหละพระเจ้าใส่วิญญาณนั้น เราคลอดออกมาผ่านพ่อแม่ของเราที่ไม่รู้จักพระเจ้าเราก็ดำเนินชีวิตในโลกนี้แค่นั้นเขากำลังบอกพระคัมภีร์บอกว่าคือลูกของเราที่หลงหายพระคัมภีร์บอก ไม่รู้จักหลงหายไป แม้กระทั่งคนที่รู้จักและไปดำเนินอยู่ในบาปเสเพเนี่ย ก็เป็นลูกของพระองค์เหมือนกัน และพระองค์ทรงรักลูกของพระองค์ มีตัวอย่างหนึ่งในพระคัมภีร์ผมอยากจะ อธิบายให้ฟังก็คือ พระคัมภีร์พูดถึงบุตรน้อยหลงหาย คือเป็นอย่างนี้คือมนุษย์ก็เป็นแบบนี้เห็นคนเขาได้ดีอะไรอยากก็จะทำตามอยากจะเป็นแบบเขานั่นแหละที่จริงการอยู่ในครอบครัวแบบนี้ก็มีความสุขแล้วนะแต่เราไปเปรียบเทียบกับครอบครัวอื่น เขาไปพูดกับคุณพ่อแบบนี้ว่า ตา ขอมรดกก่อนได้ไหมคือการพูดแบบนี้ดูเหมือนแช่งผู้ใหญ่นะให้ผู้ใหญ่ตายถึงจะได้รับมรดกใช่ไหมนี่ขอก่อนเลย พ่อก็รักลูกมากอ่ะก็เลยให้ไป เขาก็เอาทุกอย่างที่พ่อมี ให้ ไปใช้จ่าย คือเห็นเขา ไปขับรถพอชก็ไปหาซื้ออะไรทำนองนี้รถรถหรูหรือไปกินไปเที่ยว พระคัมภีร์ว่าไปเสเพเที่ยวผู้หญิงหรือเข้าผับเข้าบาร์ ในที่สุดเงินมากมายที่เอาไปจากคุณพ่อเขาหมด พอหมดก็ไม่รู้ทำไงเพราะตัวเองหลงมาออกมาแล้วอ่ะหนีมาแล้วอ่ะบากหน้ากลับไปก็เสียหน้า ก็เลยไปสมัครงาน สมัครงานในสมัยพระคัมภีร์ในตอนนั้นมันก็คือเป็นเกษตรกรอะไรพวกนี้ไปเลี้ยงหมู ไปเลี้ยงหมูเห็นหมูกินดีมากก็ไปแย่งอาหารหมูกิน พอกินไปนึกถึงเอ้ย คนใช้ที่บ้านเราเนี่ยกินดีกว่าเราที่มาเลี้ยงหมูนะ ก็เลยนึกได้ ก็เลยคิดว่าคุณพ่อคงจำเราไม่ได้แล้วเพราะมันโซมากเลย เห็นทีต้องกลับไปหาคุณพ่อแล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปขอเป็นคนใช้เพราะว่าอาหารที่กินในเล้าหมูกับกินที่บ้านคุณพ่อที่เป็นคนใช้มันดีกว่าอยู่แล้ว ถ้าเป็นลูกยิ่งดีกว่านะ ตอนที่พระคัมภีร์เนี่ยน่าประทับใจก็คือว่าตอนที่เขากำลังตัดสินใจแล้วเดินจะไปบ้านเนี่ย คนที่รออยู่ประตูรั้วคือคุณพ่อ พระคัมภีร์บอกนะ คือพระเจ้าอ่ะ พระเจ้ามองเราอยู่อะ เมื่อไหร่จะกลับมา คือสายตาของคุณพ่อนี่มองดูเมื่อไหร่ลูกจะกลับมา พระเจ้าก็มองอย่างนั้นค่ะเมื่อไหร่ลูกจะกลับมา เพราะให้พระเยซูมาบอกแล้วว่าอภัยแล้วไง ได้เวลากลับมา ภาพในตอนนั้นพอคุณพ่อมองเห็นนะพระคัมภีร์บอกนะใครเป็นคนวิ่งมาหาระหว่างลูกมาวิ่งมาหาพ่อลูกกลัวจะตายพ่อกลับวิ่งไปหา คุณพ่อแก่นะ แต่กลับวิ่งไปหา และสวมกอดลูกโอ้น่าประทับใจมากพระเจ้าต้องการทำแบบนี้กับท่านวันนี้ ต้องการทำแบบนี้กับท่านวันนี้ ถ้าท่านอยากจะมีสันติสุข หลุดพ้นจากไอ้ที่มันปิดบังสันติสุขของเราอย่างแท้จริงคือความบาป ให้พระองค์หยิบยกออกไปซะ และต้อนรับ พระคริสต์ที่เป็นของขวัญวันคริสต์มาสนี้ เพื่อเราจะสามารถ ได้รับพระคุณอย่างเต็มล้น พระคุณความหมายคืออะไรพระคุณความหมายก็คือ ได้รับ แม้ ไม่สมควรได้รับ วันนี้ท่านกับผม ไม่สมควรหรอก ถ้าไปดูประวัติก็ไม่สมควรจริงๆแต่วันนี้พระองค์ให้รับ ถ้าวันนี้ถ้าท่านต้องการได้รับและต้องการได้รับอย่างนี้เข้าใจความหมายนี้ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานดีไหมครับ